คู่รัก หักเหลี่ยมโหดของคนราศีกันย์ เมื่อเหตุผลมาก่อนอารมณ์ และความรักไม่ควรเพิ่มภาระให้ชีวิต คนราศีกันย์สังเกตเก่ง คิดเป็นระบบ และมองเห็นรายละเอียดเล็กๆที่คนอื่นมองข้าม เขารักแบบระวัง คิดก่อนพูด คิดก่อนรู้สึก และคิดซ้ำ เผื่อวันที่ต้องรับผิดชอบกับผลของมัน คนที่จะอยู่กับกันได้ ไม่ใช่คนที่ต้องสมบูรณ์แบบ แต่คือคนที่ไม่ทำให้เขาต้องคอยแก้ คอยเก็บ และคอยทนอยู่ฝ่ายเดียว คู่ที่หนึ่ง คู่รักราศีกันย์กับราศีกันย์ คู่รักธาตุดินที่ละเอียด เงียบและจริงจัง ต่างคนต่างคิด ต่างคนต่างจับสังเกต แต่ไม่ค่อยพูด เพราะคิดว่าอีกฝ่ายน่าจะรู้ ปัญหาไม่ได้อยู่ที่ไม่เข้าใจกัน แต่อยู่ที่ไม่มีใครยอมให้ตัวเองไม่สมบูรณ์ต่อหน้าอีกฝ่าย ถ้าไม่กล้าพลาด ความรักจะกลายเป็นสนามสอบ ไม่ใช่พื้นที่พักใจ คู่นี้จะอยู่ได้เมื่อความถูกต้องไม่สำคัญกว่าความรู้สึกค่ะ คู่ที่สอง คู่รักราศีกันย์กับราศีตุล เมื่อดินแห่งความละเอียดเจอกับลมแห่งการรักษาสมดุล กันย์ต้องการความชัด ส่วนตุลต้องการความกลมกล่อม กันย์คิดเป็นระบบ แต่ตุลคิดเป็นภาพรวม กันย์อยากได้คำตอบ ส่วนตุลอยากได้บรรยากาศที่ดี กันย์เริ่มหงุดหงิดกับความลังเล ส่วนตุลก็เริ่มกดดันกับความคาดหวังค่ะ คู่นี้จะไปต่อได้ ถ้าตุลกล้าเลือก และกันย์ลดการตรวจสอบลง ความสัมพันธ์จะสมดุลขึ้นค่ะ คู่ที่สาม คู่รักราศีกันย์กับราศีพิจิก เมื่อดินแห่งความละเอียด เจอกับน้ำลึกแห่งความฝังใจ กันย์ช่างสังเกต ส่วนพิจิกซ่อนความรู้สึก กันย์อยากเข้าใจทุกอย่าง ส่วนพิจิกอยากเชื่อใจโดยไม่ต้องอธิบายมาก ความไม่ชัดเจนทำให้กันย์คิดมาก และความคิดมากทำให้พิจิกระแวง คู่นี้จะรอดได้เมื่อความจริงไม่ถูกเก็บไว้เพื่อทดสอบกันและกันค่ะ คู่ที่สี่ คู่รักราศีกันย์กับราศีธนู เมื่อดินแห่งความละเอียดเจอกับไฟของนักเดินทาง คนหนึ่งคิด อีกคนหนึ่งไป กันย์มองความเสี่ยง ส่วนธนูมองโอกาส กันย์กลัวพลาด ส่วนธนูไม่กลัวอะไร ถ้าธนูไม่หยุด กันย์จะเหนื่อย และถ้ากันย์ควบคุม ธนูก็จะหนีค่ะ คู่นี้จะไปต่อได้ เมื่ออิสระไม่ถูกมองว่าไร้ความรอบคอบค่ะ คู่ที่ห้า คู่รักราศีกันย์กับราศีมังกร เมื่อดินแห่งความละเอียดเจอกับดินแข็งแห่งโครงสร้าง คู่รักธาตุดินที่เป็นระบบจริงจังและหวังผล การดูแลรายละเอียด ส่วนมังกรดูแลทิศทาง ต่างคนต่างไม่เล่น ต่างคนต่างคิดเผื่ออนาคต ต่างคนต่างแบก ต่างคนต่างไม่บ่น แต่ถ้าไม่มีใครพูดว่าเหนื่อย ความรักจะกลายเป็นงานระยะยาวค่ะ คู่นี้จะอยู่ได้เมื่อความสำเร็จไม่กลบความรู้สึก คู่ที่หก คู่รักราศีกันย์กับราศีกุม เมื่อดินแห่งความละเอียดเจอกับลมเย็นแห่งความพลิกเกม กันย์ต้องการระบบ ส่วนกุมต้องการอิสระ กันย์อยากรู้ว่าอะไรคือมาตรฐาน แต่กุมอยากรู้ว่าทำไมต้องมี กันย์เริ่มรู้สึกควบคุมไม่ได้ ส่วนกุมเริ่มรู้สึกถูกจำกัด ถ้าไม่เอาเหตุผลมาชนกัน และจัดระเบียบชีวิตร่วมได้ คู่นี้จะรอดก็ต่อเมื่อความแตกต่างไม่ถูกมองว่าใครผิดใครถูก คู่ที่เจ็ดคู่รักราศีกันย์กับราศีมีน เมื่อดินแห่งความละเอียดเจอกับน้ำแห่งความฝัน กันอยากแก้ไข ส่วนมีนอยากให้เข้าใจ กันถามว่าจริงไหม แต่มีนตอบว่าไม่แน่ใจ กันคิดว่ากำลังช่วยอยู่ แต่มีนรู้สึกว่ากำลังถูกจัดการ กันก็เริ่มเหนื่อย และมีนก็เริ่มเสียใจ คู่นี้จะไปต่อได้ เมื่อความอ่อนโยนไม่ถูกมองว่าไร้ทิศทาง และความชัดเจนไม่ถูกมองว่าเย็นชาค่ะ คู่ที่แปด คู่รักราศีกันย์กับราศีเมษ เมื่อดินแห่งความละเอียดเจอกับไฟแห่งความกล้า กันคิดส่วนเมษลงมือทำ กันอยากให้แน่ใจ ส่วนเมษอยากให้ได้เดี๋ยวนี้ กันเริ่มเครียด เมษก็เริ่มรำคาญ ถ้าไฟไม่เร่ง และดินไม่เบรกทุกก้าว คู่นี้จะรอดได้ เมื่อความเร็วไม่ทิ้งความรอบคอบไว้ข้างหลังค่ะ คู่ที่เก้า คู่รักราศีกันย์กับราศีพฤษภ เมื่อดินละเอียดเจอกับดินแห่งความแน่นอน คู่รักธาตุดินที่มั่นคง ช้าและหนักแน่น พฤษภอยากให้สบาย แต่กันอยากให้ได้ดี พฤษภรู้สึกว่าถูกจู้จี้ ส่วนกันรู้สึกว่าถ้าไม่ดูแลทุกอย่างจะพัง คู่นี้จะอยู่ได้เมื่อการใส่ใจไม่กลายเป็นแรงกดดันค่ะ คู่ที่สิบ คู่รักราศีกันย์กับราศีเมถุน เมื่อดินแห่งความละเอียดเจอกับลมแห่งความพลิ้วไหว การคิดลึกส่วนเมถุนคิดไว เมถุนพูด กันคิดตาม เมถุนเปลี่ยนเรื่องแล้ว แต่กันยังไม่จบเรื่องเก่า กันเริ่มล้าและเมถุนก็เริ่มเบื่อ คู่นี้จะรอดได้ เมื่อคำพูดไม่ทิ้งภาระให้คนฟังต้องเก็บงานต่อ คู่ที่สิบเอ็ด คู่รักราศีกันย์กับราศีกรกฎ เมื่อดินแห่งความละเอียดเจอกับน้ำแห่งความรู้สึก กันชอบจัดการ ส่วนกรกฎชอบรู้สึก กรกฎอยากได้การปลอบ แต่กันให้คำแนะนำ กันอยากช่วย แต่กรกฎอยากให้เข้าใจ คู่นี้จะไปต่อได้ เมื่อการช่วยเหลือมาพร้อมกับความเข้าใจค่ะ คู่สุดท้าย คู่รักราศีกันย์กับราศีสิงห์ เมื่อดินแห่งความละเอียดเจอกับไฟแห่งศักดิ์ศรี กันชอบเพ่งเล็ง และสิงห์อยากให้มองเห็น กันอยากให้ดีขึ้น ส่วนสิงห์อยากถูกยอมรับ กันคิดว่ากำลังช่วย แต่สิงห์คิดว่ากำลังถูกด้อยค่า ถ้าคำแนะนำแรงไปสิงห์จะเจ็บ และถ้าความคาดหวังสูงไปกันก็จะล้า คู่นี้จะอยู่ได้ ถ้าชมก่อนแก้ และฟังก่อนปกป้องศักดิ์ศรีค่ะ สรุป ไม่ว่าจะราศีไหน ถ้าคิดจะรักกับกัน อย่ามองข้ามรายละเอียดเล็กๆที่เขาใส่ใจทุกวัน และอย่ามองคำทักท้วงเป็นการจับผิด การรักด้วยความรับผิดชอบ และไม่ปล่อยให้ทุกอย่างพัง ถ้าเขายังจัดการให้ แปลว่าเขายังรัก แต่ถ้าเขาหยุด ก็เพราะเขาเหนื่อยกับการพยายามอยู่ฝ่ายเดียว และนั่นคือวันที่เขารู้ว่าความสัมพันธ์นี้ไม่ควรเป็นภาระที่เขาต้องแบกไว้ลำพังอีกต่อไป